เฒ่า ตำข้าวปุ้นให้ข้อยกินแหน่
ได้จ้า จัดไป เห็นค่ะ เอาเผ็ดๆเลยค่ะ แบบซวงๆ ใส่บักเขือเทศค่ะ ลงไป บักกอกค่ะ ใส่บักกอกลงไป บักนาวค่ะ ปลาแดกค่ะ เค็ม ข้าวปุ้นค่ะ กุ้งสดค่ะ ซิมเบิ่งค่ะ ซิมเบิ่งก่อนค่ะ ว่าสิแซ่บบ่ แซ่บ แซ่บแล้ว พร้อมเสิร์ฟจ้า
แล้วละบ่เฒ่า
เยี่ยม กิน กิน กินบัดนี้
ว้าว
เฮ็ดแล้ว เอา ของเขา กินข้าว กินข้าวกับตำบักหุ่งนี่แหละ กับตำบักหุ่งสด กินเบิ่ง ส่วงอยู่บ่ แซ่บบ่
แซ่บ
ทอดอันนี้ อันแนวแก้มยามเผ็ด
โคตรแซ่บ ตำข้าวปุ้นครับ
ความแป้งของ
<laughs> เยี่ยม ก็หอม ตำกุ้งสด ก็คือตำแซ่บ
แต่แซ่บเนาะ แซ่บแล้วเนาะ น้องตีก็เป็นเนาะ
หมูยอ
เพราะว่าข้าวปุ้นน่ะ จนแข็งไปนิดหน่อยเนาะ จนแข็งไปนิดหน่อย มันต้องลวกน้ำ ลวกน้ำร้อนเพราะว่า
เบิ่งครับ อู้ย ส้มไข่ปลา กินนำบ่
บ่ อิ่มน่ะ สิกินตำบักหุ่ง กินต่อ
ส้มไข่ปลา
เอาไปใส่ถ้วย
จ้ำ แก้เผ็ด โอ้ แบบเด็ดครับ
อย่าย้อยใส่ตาแม่งก็พอ
อืม
ห่วย ดึงสินได้คือยังยาวอยู่ นะ
เห็นว่าบ่
โอ้ย
เอา
<laughs> ข้อยสิเอาตอนปลาความหมาย มันเป็นตอนเดียวบ่ มันก็อยู่บ่
มันเป็นใส่มันตอน
บ่
อืม หยังเอาคือเอา เดี๋ยวเอามันสิกิน อืม
มันเสียงบ่
ใส่มันได้น่ะ เฮ้ย
บ่แม่น
อิหยัง
มันเป็นหนังปลา
บ่
อืม
หนังแล้ว อืม อืมเอา
อืม
ต้มไข่ปลา
เจ้าล่ะสิกินนี่
อืม นำแต่เสาเลย อืม ครับ กุ้งสด อืม อิ่ม แบบเนาะก็แบบพี่น้องเลย